อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
อัดตัวอะไรอ่ะ
วันนี้ เอฟ ซี ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะบอกว่า ให้
โอ้ยโจกยังหลายเลยไม่ใช่
ให้ทำคลิปตอนที่กินข้าวหน่อย
ใจ
อันนี้อาจารย์ชายวันนี้ต้องกินข้าวกับปลาทูนะคะ
ไม
กินหมูห่วานได้หมูหวานพี่ชายกินได้
ครับเอาตรงนี้ที่มันแนวแข็งแข็ง
นี่ไงคุณเชียงนะ
บักแข็ง
อ่ะเออเอออันเนี้ยได้แต่ข้าวเลยไม่ได้อย่างอื่นได้หมด
มาเด้อครับมามามา
เอออันนี้วันนี้เมนูข้าวคลุกกะปินะคะของเจ๊พึ่งวันนี้โชว์ฝีมือเอง
ก็
นี่ข้าวผัด
ค่ะนี่ข้าวป้า
มามามา
มา
แม่เองอนุญาตนะ
มันได้ทำอะไรวันนี้ไม่เหว
อ๋อวันนี้ไม่แหว หิวหน่อย
โอ้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพียเมื่อกี้มีแต่สารละเอียดเลยนะ
เอ๊ะกินแล้วเหรอ
กินเลย
กินแล้ว
ที่บ้านมันจะมีมือจำมือ
อยู่ร้าน
จริง เลยต้องขออนุญาตวันนี้นะ
ไม่ตร แต่ที่บ้านมันจะมีมือจำมือ
เอออ่ะ
โอ้ดังเหมือนเตแน่นอน
อ่ะ
จากเที่ยง
นำเมียนกบีได้ใจ
ไม่
วันนี้ก็เหลืออยู่
อันนี้ ข้าวคลุกกะปิ
รถหกล้อไม่มีแล้ว
หัวหน้า
นี่นั่นไงจอดอยู่ใต้ต้นมะม่วง
<laughs> มันใส่สมองหลายมันนี่
และต้นกระท้อนนั่นเด้
ใช่ไหม
เออไปเบิ้งที่ละนั่นยศดำยศดำจิ้มไว้จะแหล่อยู่น่ะ
อันนี้
โอ้ยใจมัด
มะม่วง
นะ
ยังบ่เบิด
พริก
Thì thà đấy
หอมซอยปลาทู
กัดหกโล
ไข่ นี่หมูหวาน
đấy không
แตงกวามะนาว
ได้โน่นลงไป มือจะตก
แล้วก็
แต่ข้าวคลุกกะปิครับผม
ทุกทีเอาแต่เยอะรัวเตนยิง
อร่อย
รถกี่คันนะทะเลสาดับนองเต็กนองเต็ก
อาคันนู้นเคยเจียงนองเธอไว้สิ
อร่อย
อ๋อคันซีกระบะเลย
เอ็กอร่อยนะเอ็ก
ฮะ
เอ็กอร่อยนะ
รองพื้นซีกระบะสีเหลือง
อะไร
จอดมัน
นี่
ดับตามนี่โน่บานบอโรนู
อืมก็มันละรองตรงคุย
มาเดี๋ยวเราจะลองชิม อืม ดีนะมะม่วงอยู่นี่นะ โอ้นะ
กูอดงานหน้า โอเค มันตัวมือนำน้องตัวรวดได้รีรำมาติด ไอ้บูนไงตัวแกตุ่มน้อง อธิบายน้องติมของ ติมของติมหลอ
เมื่อมัน
กองนู้นเวียนเมียนสตัง เวียนเนียยายรถเวียนเนียบอรถ กัดจูสระเองแต่เองนะของเวียนบอรถตัวหน้าตัว บอรถกัดจูงลงสระ
ไข่
จูสุที่บ่าย
ไข่ด้วยไข่
เห็นนู่นเนี่ยแต่ใช้แล้ว ด่าบายเนี่ยดิมคอมเนี่ยเนี่ยดำบายสิเนี่ย
คุณเฉียงด้วยค่ะอ้าวนี่แหละ บีบมะนาวหน่อยนึง
แต่แกบูนไงตัวเบี้ยวตังตัวตัวเลี้ยวเนี่ยมาเปื้อนเนี่ยเปื้อน ตังเบอร์นะ เรียกเนี่ยมาเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลปะเนาะ
บักนาวมีอีกเด้อ
<laughs> อย่าพ่อติป้าได้อยู่นะป๋ามาหนูหุงมาเยอะอยู่ วันนี้ข้าวคลุกกะปิเมนูฝีมือ
โอ้ ยแซ่บอยู่
อ่าบ้านๆนะคะ เนาะมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่แหละสีสันก็แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินค่ะเลือกบ่ได้พอเฮ็ดมาอย่างเดียว
นอนเบิ้งแต่เช้าโควิดนั่นแหละ
โอ้ ติ
อู้ยทั่วประเทศแล้วกรุงเทพตายหมดแล้ว
กรุงเทพสิตายเบิดแล้วโอ้นอนรู้ตนศาสตร์เด้
เออ
เอามา
อารมณ์หมอไปรับไม่ไหวตายก่อน
มือประมาณเอ้ยมือเลี้ยว
อ่ะ อันนี้ก็พม่าก็ เออก็ปัด
ประมาณกิโย
อืม
ตรงกลางกี่มัดเลยมอยกี่มกดีโน่
อืม
กิโยกิโย
อร่อย
ตูกักลูนรวด
มันรวดจ้า อดเข่าเนาะ
อันนี้อะไรน้ำปลาใช่ไหม
อืม
เออ
ของพี่หนึ่งก็ของพี่ใช่ไว้จิ้มปลาทู
นี่เนี่ยพระลูกนี้ปลาทูอย่างโกรธเลยนะนางงอคอหัก
ป๋ามานั่งตรงนี้มากินค่ะ
ไม่ หนีแล้วครับไปจะไปบ้านแล้วไม่อยากอยู่คนเยอะ
มีการว่าหน้างอคอหักอีกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
มือโม่ตีเลย
ไป
กูนู่นนู่เจริญไป
นะ
ว่าดูว่ามิตรน้ำแข็งแข็ง
อ่านไงนะกินมันโจรวง
ไม่
เขากินมา
นู่
นี่
ไม่ดิ
นู่โยมจันทร์โดยเจ้าสิดู
มะนาวนี่ของของ
โยมจันทร์โดยเจ้าสิดู
เจ๊ เจ้าคือจะไปเห็นหาเจ้านั่นมันที่
อันนี้ เองจีเราก็ต้องเว้นตู้ตีนเลย
ตียุ้ย
บ่าได้ตู้ดาวเราก็ต้องเว้นตู้ตีน
เว้นดีเบิดเลย โอ้ยนู่จอย
เออ
อร่อย โอเคค่ะ
ทำไงเลย
แซ่บ ก็โอเคอยู่อ่ะบ๊ายบายไปพร้อมกับหัวหน้านี่แหละ
อันนี้ปลาทูบ่มีน้ำว่ายได้บัด
ทำไมน้ำแห้ง
นี่นะคะหลังกินข้าวเสร็จแล้ว
จะกอเวียหนอ
นี่ เราก็
พี่โยฮอจะกอเวีย
จะพามาชมว่า ครึ่งวันที่ว่าลุยกันสองคันนะคะมีเจ้าฮิตาชิแล้วก็เจ้าแคทนะคะนี่ หัวหน้าก็โบกดินขึ้นไปข้างบนได้เยอะแล้วนะ นี่โบกลงโบกลงแล้วค่ะ แล้ว นู่นฝั่งนู่นเจ้าแคทนะคะโอ้ แล้วฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ยังไม่โบกยังปกติดีเหมือนเดิมนะคะแต่ฝั่งตะวันออกนี่แหละ เยอะเลย
สามสิบจึงกระบูด
นี่ดูถั่ว ว้าย
ร้อยสามสิบกีนะร้อยสามสิบ สีจึงกระบูด
ทีมงาน
จึงกระบูดยกมือดะตูดะโมดโบตมอ
หัวหน้าโจร ฝั่งทางนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ บ้านป่าเย้ยของเรา
เอ๊ะ
ว้าย
ออกกำลังกายจีตูจีโมจีตูจี เคยด่างบ้านอ่ะน้องที่จูจู
แต่วันนี้ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์มาเยี่ยมมาเยือนแล้วหรือยัง พี่ชายวันนี้มีใครมาหาวะ
เรื่องตัตนี
เอามีแต่ตะเนต
ตนีมาถ่ายวันที่ไปคลิปนะตูบัต
ใส่ด่วนไปธุระสุรินทร์หรือเปล่า อ๋อ
เอ็นตูเองหาลูกอี
สนุกสุขสันต์กันไปเนาะค่ะเนาะอ่ะ
ตะเกียวโจรอย่างเอกเปียเสกอนะ
เป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยและก็
ยัดเธออย่างไหน
ทีมงานด้วยนะคะ
เกียวโจรอย่างเอกเปียเสกอ
เนาะ
ตะเกียวทมแต่เลิกดาตู้
ดูอะ
เอ๊ะ แต่ก็โอ้ย ไอ้ยอยบอเตอร์แต่จบไอ้ยอยบอเตอร์
สระลูกที่สี่ของเราใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
เอ๊ะ
ทุกคนค่ะ เนาะสระลูกแรกลูกสองลูกสามผ่านไปลูกที่สี่
อย่าง ไอ้ที่ทางอุตเตอร์
เข้ามาเกินครึ่ง
คือคอน
ครึ่งเปอร์เซ็นต์เกินเออเกิน
ในลูกไทยเองจะบอล
เกินห้าสิบเกินแปดสิบอ่ะ
ทำมันลูกบอล
ถ้าเจ๊พึ่งก็ให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับสระลูกนี้
วีลูดาบอลแล้วจบ
สำหรับความใกล้เคียงที่จะอ่าแล้วเสร็จก็น่าจะอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ดูเลยเลยเลยแต่แกทำใจ
กับการเก็บงาน นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันว่าหลังจากที่ อาจารย์ชายและผอ.จร๊ยเขา
โอ้ย
พากันเคลียร์งานเคลียร์ดินไปเนี่ย
ไอ้ที่ยังมาไปต่าง
จะเสร็จสรรพแล้วจะสวยมาก
นี่คือตะเลิงตู
น้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราค่อย
จระอย่างเซกอตูนะ
มา
อยู่อาคารสปอบจิต
ชม อีกครั้งหนึ่งนะคะ
โยลบาน
เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมาถ่าย รีวิวสระ
เดอ
ลูกที่สี่ให้เอฟซี
ใจตูใจโกจบลง
ทุกคนได้ชมกันเนาะ เจ้าฮิตาชินี่ก็มอมแมมเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้อาบน้ำเลยดูฮิตาชินี่
เธอเจ๊เอง
อืมเจ้าแคทก็ยิ่งแต่มอมแมมมีแต่มอมแมมเลย
เธอเจ๊เอง
เออแมวตกน้ำฮิตาชิก็เอ่ออาบโคลนค่ะทุกคนค่ะโอ้ย วันนี้บรรยากาศไม่ร้อนนะคะ ก็ถือว่าอึมครึมดีเนาะอันบรรยากาศแบบห้าสิบห้าสิบนะ ฝนกับไม่ฝนนะเท่ากันเลยค่ะทุกคนค่ะ อืมโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็จะบายบายไปแล้วนะคะ
เออ ลือโจรลูกน้ำโทรศัพท์
ว่าน่าเจ้าคือตดดังแท้
เออโจรทางน้ำดูโมตังตาเด้ง
ป้า ลุงชายเขาสิ
โอ้
โอ้ย
มันเราเชื่อ
ลุงสิว่าอันอันอันปลาทูกับโตใหญ่พอแห้งแล้วสิบ่เหลือละปลาทูโตใหญ่นี่
บ้านถ่ายก็เดินถ่าย
โอ้ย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  พุ่นแม่ยังยิ้มเสยพุ่น เอฟ ซี เบิ่งยิ้มเสย
เองเป็นเรื่องออกถึงหน้าออกถึง
โอ้ย คักอยู่อ่ะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ